สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเหรียญสิบบาทสองเหรียญสองพศนี้ ราคาอยู่ระดับ ยู เอ็น ซี จะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และถ้าผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับสองเหรียญนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับท่าน ยังดำปีให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ถึงกับเยอะ แยะอะไรมากมาย ที่ผมทำการล้างแล้วผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ ไม่กล้าแกะครับ อาจารย์บอกว่าถ้าแกะแกะออกมาแล้วลมจะเข้าทันทีแล้วทีหลัง แล้วมันก็จะเป็นการ เปลี่ยนสภาพไปทันทีเลยครับ ที่ทำการล้างเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> ใส่ตลับไปเรียบร้อยแล้วครับท่าน มาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับเนี่ย เป็นแบบไหนมั่ง เป็นนิกเกิลผสม นี่นิกเกิล กับสีทองครับท่าน นิกเกิลกับสีทองครับ ในลักษณะแบบสองสีนะครับ สีนิกเกิลกับสีทองครับท่าน ดูสิครับ รอยดำปีเห็นชัดเจนเลยครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับ แล้วมาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก่อนรัชกาลที่เก้าครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับเนี่ยสำหรับสองเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือ ราคาดีมากนะครับสำหรับสองเหรียญนี้ระดับ ยู เอ็น ซี ไม่ธรรมดาครับ และก็ผ่านการใช้แล้วก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับท่าน ในแต่ละเหรียญนะครับท่าน มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน ตัวหนังสือชัดเจนมากครับ แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านเลยครับสำหรับปีพศนี้ครับ สวยงามจริงนะครับ โอเคมากครับ คมชัดแจ๋วมากนะครับนี่แบบนี้ครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ รู้สึกจะ ยับเยินไปหน่อยนะครับบูบูบี้บี้เยอะมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ยังไม่ได้ทำการล้างคำเรีเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบนี้จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ครับ คือพูดง่ายๆก็คือเหรียญสิบบาทจะเป็นลักษณะนี้เกือบหมดครับ แต่ว่าไม่ มันแค่เป็นบางเหรียญครับที่บูบูบี้บี้แบบนี้บางเหรียญนี่สวยงามมากกว่านี้มากครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ แล้วก็อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน แล้วก็ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ นี่ครับวัดอรุณครับ สวยงามประการครับ โดยเฉพาะรอยรูนี้ครับเป็นชัดเจนเลยครับเนี่ย โอเคครับ แบบนี้ครับ เหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับ แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยเนี่ยครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับมันจะแปลกแตกต่าง กับเหรียญ สิบบาทพระเศียรใหญ่ครับ พระเศียรใหญ่อยู่แถวนี้จะเป็นเหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยามีรถจะล้นมีล้นแหล่อยู่ประมาณนี้แหละครับท่านแต่เหรียญนี้มันมีขอบเหมือนกับมีขอบ กั้นใบอย่างนั้นนะครับท่าน แล้วก็ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย น้ำหนักเท่ากันหมดนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทความ หนา ความหนาความบางอะไรก็เท่ากันนะครับท่าน ขนาดของเหรียญครับยี่สิบหกมิลลิเมตรครับท่าน แล้วก็น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี่ผลิตอยู่ที่ สิบสามล้าน แปดแสน ห้าพันเหรียญครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญเองนะครับท่านไม่เยอะนะครับท่านแค่สิบสามล้านนี่ครับ สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญเองนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับ ระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่านสำหรับปีนี้นะครับ นี่ครับปีนี้นะครับ ระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่ประมาณเหรียญละสามร้อยบาทครับท่านถ้าผ่านการใช้แล้วนะครับมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาท ประมาณนี้แหละครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทประมาณนั้นนะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับเนี่ย ถ้าผ่านการใช้แล้วนะครับร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละครับเท่าที่ผมดูดูอยู่เนี่ย มันแล้วแต่ เราจะมาตกลงกันว่า ตามสภาพจะเป็นแบบไหนแค่นี้แหละครับ ร้อยห้าสิบนี่ มีแน่นอนครับท่าน หนึ่งร้อยบาทถึงร้อยห้าสิบนี่ท่านคิดดูดีๆครับว่าท่านจะหาได้ง่ายๆหรือเปล่าครับแล้วมาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยเหรียญที่สองนะครับ นี่ครับ เช่นกันครับเหรียญนี้ยิ่งสวยงามมากครับเนี่ยตัวหนังสือชัดเจนมากครับดูครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็โอเคมากครับ สวยงามจริงครับสำหรับปีพศนี้ครับแล้วขอบเฟืองเหรียญนี้นะครับจะสวยกว่าเหรียญเมื่อกี้ด้วยอีกครับด้วยซ้ำครับเนี่ย โอเคนะครับเนี่ย นี่ครับโอเคมากนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับแล้วก็อักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน สองห้าสามหกนะครับ แล้วก็ตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับเนี่ย ส่วนด้านล่างสุดคือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่ำต่ำลงมาสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปีนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนี่ย ผลิตอยู่ที่ สิบล้าน ห้าแสน ห้าหมื่น หกพัน เหรียญนะครับท่าน แต่ผมก็ยังงงอยู่ครับทำไม ปีสามห้าราคามันถึงเยอะกว่าครับงงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุอะไรครับ ผลิตแค่สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญเองนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ทำไมครับแล้วทำไม ราคามันถึงน้อยกว่าระดับ ยู เอ็น ซี ถึงน้อยกว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าล่ะครับท่าน งงครับ ไม่รู้เขาจัดอันดับมันยังไงเนี่ยเท่าที่ผมดูอยู่นี่นะครับ ระดับ ยู เอ็น ซี ครับเหรียญนี้ครับปีพศนี้ครับปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบหกนี้ ตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ย เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับปีสองห้าสามหกนี้ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบบาทถึงแปดสิบบาทประมาณนั้นนะครับท่านห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับเนี่ยนี่ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เป็น ผ่านการใช้แล้วมันจะ เลอะเทอะไปหมดครับถ้าเราจะมา รับซื้อขายกันจริงๆไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ เราต้องทำการล้างเรียบร้อยให้ใสบิ้งเลยครับแล้วก็จะดูว่า สภาพของเหรียญเป็นแบบไหนมั่งเราก็จะมาประเมินราคากันทีหลังขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ถ้ามีนะครับอย่าลืมนะครับเก็บไว้นะครับอนาคตในวันข้างหน้ารวยแน่นอนนะครับ